จบลงที่ บ้านบ้านหลังเก่านะคะบ้านหลังเก่าค่ะ โดยคุณแจ้ดนุพลแก้วการร้องไว้นะคะ เอาเตือนนะคะ เตือนเตือนเตือนหน่อย สำรวจสายไฟเก่าด้วยนะบ้านท่านปลูกมาเป็นเวลานานๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ้านที่ปลูกนานๆ อย่างบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้อย่างเงี้ย เห็นบ่อยมาก เพราะว่ามัน สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วอะนะ เคยสำรวจ ตรวจสอบเปลี่ยน ระบบไฟในบ้านหรือเปล่า นะอันนี้ก็เตือนนะคะให้ระวังอัคคีภัย เพราะว่าอากาศเริ่มแห้งนะ ลมก็เริ่มมี มีลมแรงบ้าง นะแต่เวลาถ้าเกิดว่ามีไฟไหม้เนี่ยส่วนใหญ่ลมจะโหม มายังไงก็ไม่รู้ พอลมพอไฟไหม้เนี่ย มันจะมีลมโหม ทำให้ลุกน่ากลัวมากเลย อันนี้ก็ทั้งหลังเลยนั่นนะ อืม ก็ตรวจสอบด้วยนะคะสำรวจตรวจสอบสายไฟเก่าด้วย อันนี้ รับลมหนาวแล้วสองหลังวอดเลยค่ะโอ้ย ไฟไหม้รับลมหนาวนะคะ ลามวอดไปสองหลังค่ะ คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเตือนสำรวจสายไฟเก่านะคะ อืม อันนี้ก็ โจนะคะ คว้ามีดมาไล่จิ้มกันนู่นแหละ เออ รวบโจ ใช้มีดไล่แทงนะคะ แทงกันบน บี ที เอส เลย อ้างบอกว่า ท้าทายท้าทาย มีเต่า นำทีมจับ นายกอบตสำนักทองระยองนะคะเรียกรับเงินจากผู้รับเหมาก่อสร้าง ถนน หนึ่งแสนบาท เจ้าตัวปฏิเสธลั่นไม่ได้ทำจะให้รับสารภาพได้อย่างไร ไม่ได้ทำจะรับสารภาพได้อย่างไร ต่อมาค่ะน็อตลอตเตอรี่พัดนะคะโพสต์เดือดโดนคู่แข่งโดนคู่แข่ง โจมตียิงเว็บ หวังจะทำให้ล่มแต่ก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ในทันที อืม ผัวไม่กลับบ้านเมียตรอมใจป่วยจนหนอนชัยโอ้ย โอ้ย เนาะ แม่พาดหัวน่ากลัวมากเลย ยึดทรัพย์คลังแสงสวนทุเรียนนะคะ ผู้สมคบค้ายาเสพติดนครศรีมูลค่าห้าสิบเก้าล้านบาทโอ้โห ยาบ้านี่ โอ้โห มีทั้งยา มีทั้งปืน มีทั้งกระสุน มีทั้งโอ้ย มีด สารพัดอาวุธเลยอะค่ะ นี่ ต่อมา ต่อมา อันนี้ก็ ระทึก หนุ่มหึงโหดฉุดแฟน แฟนเก่านะ มัดมือมัดเท้า ยัดเข้าเก๋ง ก็ฝ่ายหญิงก็ตะโกนโวยวาย ขอความช่วยเหลือนะคะ อันนี้ก็ อืม บุกจับพ่อค้า เพิ่งออกจากคุกนะคะ <laughs> เพิ่งออกจากคุก อ่า ออกมาก็มาจับอีก พอมาเป็น มาเป็นพ่อค้ายาอีก อันนี้โมโหนะคะ เอาหัวโขกกำแพงเลยเนี่ย อืม มาทำไงอะเนี่ย ตำรวจลุยค้นสำนักสงฆ์ฝึก หูทิพตาทิพนะคะ ขุดเจอ สิบสอง ศพ อันนี้เป็นพาดหัวข้อข่าวนะคะ อืม ต่อมาหลวงพ่อวุ่นเลยค่ะ ถูกสาวแบล็กเมลนะคะ เรียกเงิน ห้าหมื่น บาท ก่อนที่จะไหวตัวทันตัดสินใจไปแจ้งความค่ะ ไปเลยไปเลยไปแจ้งความเลย อย่าไปให้เขา มันไม่จบหรอกพวกนี้ จะเอามาแบล็กเมลจนไม่มี ไม่มีปัญญาจะไปให้มันนะนะ ตำรวจค้นนะคะ สำนักสงฆ์ ฝึกหูทิพตาทิพย์ขุดเจอ สิบสอง ศพ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ติดเทรนด์ค่ะ ติดเทรนด์ไวรัลกระหึ่มโซเชียลเลยนะคะ ชุดลีดเดอร์ โรงเรียนดังเมืองขอนแก่น นะ ติด เอ่อ บอกว่าติดแกรมสุดจึ้ง เปิดใจทีมเบื้องหลัง เป็นกระแสข่าวข้ามคืน จากชุดที่มีแรงบันดาลใจมาจากเรือนร่างของมนุษย์ และชุดที่ได้ แรงบันดาลใจมาจาก อะไรนะ วรรณกรรมไตรภูมิพระร่วง ที่มีสตอรี่มาจากลูกที่ ไม่ดีหลังความตายกลายเป็นเปรตค่ะ อืม ทีมเบื้องหลังเสิร์ฟ ชุดเชียร์ลีดเดอร์ติดแกรม สุดจึ้ง อืม ตำรวจร้อยเอ็ดค่ะ สกัดจับยาบ้า สองจุดเก้า แสนเม็ดนะคะ แล้วก็ได้ตัวผู้ต้องหาสองราย อีกสองรายหลบหนีไปได้ค่ะ นี่ก็โอ้โห ตำรวจคาดปมโพสต์หนุ่ม เอ่อ โพสต์รูปหนุ่มใหม่นะคะ หนุ่มเก่าก็เลยจับแฟนมัดแล้วก็ยัดขึ้นรถเลยนี่ แต่เขาก็เปิดประตูนั่นเปิดประตูแล้วก็ตะโกนเรียกร้องให้ เอ่อ ให้คนช่วยอะเนาะ นั่นเปิดประตูแล้วอะ เออ แต่คนไทยเนี่ยน่ารักอย่างนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาจะช่วยเนี่ย เนี่ยพอผู้หญิงคนนี้ตะโกนขอความช่วยเหลือพวกมอไซค์ก็ เฮ้ยเฮ้ยโดนมัด โดนมัด ทางโน้นก็ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทางนี้ก็มอไซค์นี่ก็ขี่ไปจ่อเลย เรียกซี่ เรียกซี่ เรียกตำรวจเร็วๆ เร็วๆ แล้วก็ช่วยกันกดแต่ดูดิ โอ้ น่ารักมากเนาะ คนไทยเราเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย จับผู้หญิง ตะโกนกันใหญ่ เฮ้ย พี่จับผู้หญิง อืม เป็นอะไรพี่ เป็นอะไร เนี่ย ทำไมต้องรัดเขา เออ คุยกันดีๆ คุยกันดีๆ แล้วก็นี่แหละค่ะ ดูสิ ดูสิ นี่ก็ยังดึงอยู่นะ ดู ดึงแล้วยังขับไปอีก โอ้โห จริงๆเลย ดูดิ มอไซค์นี่ก็เรียกใหญ่ ลงมาคุยกันดีๆ ลงมาคุยกันดีๆ อืม โอ้โห เนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย ไอ้ก็ขับรถหนีไปก็ดึงกันไป โอ้โห อืม ต่อมาต่อมาโรมกวักมือเรียกทักษิณชี้ กมธ.ความมั่นคงประเด็นชั้น สิบสี่ นะคะ อืม กลับไป ตำรวจสน.สุทธิสารรวบสามโจ แทงกันใต้ ใต้ บี ที เอส นะคะ อ้างไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่ถูกคนเจ็บเนี่ยพูดจาเหยียบหยามก่อน นะ ก็เลยน่าน อื้อหือ จริงๆ อีกแล้วอีกแล้วค่ะ รถกระบะนะคะ จะไปขนข้าวนะ ไปชนท้ายรถเทรลเลอร์ ที่ขนรถเกี่ยว ขนรถเกี่ยวข้าว จอดอยู่ข้างทาง เพราะว่าไม่เปิดไฟท้าย คนขับเสียชีวิตคาที่เลย โอ้โห เละเลยดู อื้อหือ หนุ่มถูกจับร้องไห้หนัก โทษเมีย ไม่ยอมซ่อนยาบ้า <laughs> แล้วไปยุ่งกับมันทำไมเนี่ย เออ ไม่อยากจะติดคุกก็อย่าไปยุ่งกับมันดี เออ กลุ่มอายุกว่า หกสิบ ปีนะคะ วอนรัฐบาลช่วยจ่ายเงินหมื่น ต่ำกว่า หกสิบ ปี โอเค เอ่อ กลุ่มอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี วอนรัฐบาลช่วยจ่ายเงินหมื่นให้หน่อย นะ ลั่นเดือดร้อนไม่แพ้กัน อืม แม่ค้างงนะคะ หาเช้ากินค่ำ ไม่เคยได้สิทธิ์โครงการรัฐเลย นั่นดิ เนาะ หลายคนนะบอก เอ้ย ฉันก็ไม่ได้ ฉันก็ไม่ได้ แต่ฉันเห็นคนที่บ้านฉันนี่ มันมีเงินนะ ทำไมมันได้ เออ ไม่ได้จนนะ เออ ได้ยินเสียงบ่นกันอย่างนี้บ่อยนะ ไม่ได้จนเลย คนที่จนกว่าไม่ได้ แต่คนที่มีฐานะเอากลับได้อะไรเงี้ย เออ ยังไงนะ ไหนบอกว่าจะแจกทุกหัวไง เป็นคนไทยได้ทุกคนนะ เออ <laughs> ไม่ ไม่คุ้นทาง หนุ่ม หนุ่มขับรถบรรทุกนะคะ มากับสลิค่ะ จี พี เอส ทางโค้งเป็นตัว เอส นะคะ ก็เลย อืม เลยเสียหลักรถพลิกคว่ำ เจ้าตัวเผยค่ะ ไม่ชินทาง ก็จึงขับตาม จี พี เอส มากระทั่งเกิดเหตุดังกล่าวนะคะ อืม ต่อมาค่ะ รถพ่วงบรรทุกกาว สามสิบ ตันยางระเบิดนะคะ ไฟลุกท่วม คนขับรอดหวุดหวิดค่ะ อำเภอเมืองนครปฐมค่ะ รถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ บรรทุกกาวน้ำมา สามสิบ ตัน เกิดเหตุยางระเบิดก่อนที่จะเกิดไฟลุกไหม้ คนขับรอดหวุดหวิดค่ะ เหตุเกิดบนถนนเพชรเกษม เจ้าหน้าที่ช่วยกันดับไฟวุ่น อืม โอ้โห ดู บรรทุกกาวค่ะ แล้วไฟไหม้ ควันนี่ดำปี๋เลย โอ้โห โอ้ น่ากลัวจัง โอ้โห ต่อมาค่ะ ที่นราธิวาสนะคะ เจอวางระเบิด ป่วนสี่ สี่ลูกซ้อนเลย คาดว่ากระบวนการก่อความไม่สงบกำลังทดสอบฝีมือ ความกล้าของเด็กใหม่ในกระบวนการ โชคดีไม่มีคนได้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิตนะคะ อืม โรงเรียน โรงเรียนนายร้อยตำรวจสั่งอาจารย์หยุดปฏิบัติหน้าที่ปมเฉา สั่งนักเรียนโชว์ขัดจรวด พร้อมตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงค่ะ อืม นี่ก็แม่ ใครกินก็ติดใจสับปะรดทอด โอ้ ที่ตรังก็ทำเนี่ย อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ บอกว่าใครกินก็ต้องติดใจค่ะ เมนูแปลกแสนอร่อยสับปะรดทอดค่ะ อืม มีสับปะรดทอดด้วย ต้องใช้สับปะรด สับปะรดที่ยังไม่สุกนะ เพราะว่าน้ำเยอะนะสับปะรดนะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตั้งโต๊ะแถลงความกังวลเรื่องการ ตรวจ รักษาของ นายทักษิณ ที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ว่าถูกต้องตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ ชี้อาจไม่ถูก อา อาจไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกมธ.ชุดนี้ แล้วก็ยังบอกว่าบอกไม่ได้ว่าพรุ่งนี้จะมีใคร ไปตาม คำเชิญบ้าง อืม ชีวิตต้องสู้ค่ะ พ่อลูกอ่อนนะคะ จากระนองมาทำงานในภูเก็ต ต้องพาลูกน้อยกินนอนในสามล้อพ่วง ของานทำหานม หาค่านมลูกค่ะ โถทั้งเนาะ อืม แล้วแม่ไปไหนน่ะ พ่อหางานทำภูเก็ต พาลูกน้อยกินนอนบนรถสามล้อพ่วงค่ะ ต่อมาไส้เดือนตากแห้งนะคะ โกยรายได้ อ่า ห้าสิบล้านต่อปีเลย ที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนะคะ มีอาชีพแปลก ที่เดียวของประเทศไทยนะคะ เลี้ยง อ่า ก็ทำการแปรรูปไส้เดือนและตากแห้งนะคะ ส่งขายไปเมืองจีน อันนี้ อันนี้ก็ สนธิแฉทนายตั้มหวังเป็นผู้จัดการมรดก ต่อมาค่ะ พ่อแม่ร้องนะคะ ถูก ลูกลวงทำร้ายและถ่ายคลิปอนาจารค่ะ อืม ลำโพงท่านไม่ได้เสีย ทีมงานเปิดเสียงสักครู่ เตรียมเข้า เอ่อ เตรียมเข้าสดเที่ยง ทีวี ข่าวสดเที่ยงทีวี อืม ทนายเดชา <laughs> แม่ จะไปเล่นกับสนธิแม่จริงๆเลย พ่อหนึ่งในผู้ก่อเหตุ อืม ปม เหตุแยกระหว่างลูกชายกับแฟนสาว คาดสาเหตุหึงหวงที่แฟนสาวโพสต์ ไอ จี สตอรี่หนุ่มคนใหม่ เออ ก็ต่างคนต่างไปแล้วต่างคนต่างอยู่เลิกกันแล้วอย่าไป เออ ยังจะไปหึงหึงหวงอะไรเขาอีกนะ หวง แม่หวงก้าง อืม อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้หวงก้าง โอ้ยเนาะ เออ จับพ่อขโมยของเล่นในร้านสะดวกซื้อ สารภาพก่อเหตุลักทรัพย์มาแล้วสามครั้ง ยอมรับผิดอ้าง แม่เด็กเสียไปแล้ว อยากให้ลูก นะ อยากให้ลูกมีของเล่นนะคะ เออ นั่น โอ้โห หลายชิ้นนี่ อ๋อ อย่างนี้ก็ติดคุกก็ทำไงอ่ะ ใครจะเลี้ยงลูกอ่ะเนี่ย เออ คดีอาญาน่ะ เขาไม่ยอมความก็ต้องติดคุกนะ อันนี้ก็แม่ก้อยร่ำไห้นะคะ เผย แอมไม่สะทกสะท้านแม้สั่งประหารค่ะ โอ้ คนอย่างนั้นใจมัน ใจคอมคงจะหยาบกระด้างไปหมดแล้วอ่ะ ฆ่าคนเป็นกอบเป็นกำอะนะ เลือดเย็นด้วย เบื่อเขา อืม หนุ่มเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก รู้ข่าวมีวัยรุ่นขี้ยามาเกาะแกะ ชักชวนหลานชาย หลานสะใภ้ ให้เสียคน นัดคุยเตือนให้เลิกยุ่ง กลับเจอกลุ่มวัยรุ่น รุมสกรัมจนได้เลือด เออ นี่ก็เหมือนกัน อืม ต่อมาต่อมาค่ะ ตลาดหุ้น น้องเอวา อืม หญิงลูกห้าน้อยใจผัวไปทำงานต่างจังหวัด ตัวเองป่วยติดเตียง ประชดไม่กินข้าวกินปลา เป็นแผลกดทับจนเน่าแมลงวันไต่ตอมและมีหนอนขึ้นหัว เพื่อนบ้านต้องแจ้งกู้ภัยช่วย โอ้โห หนอนขึ้นทั้งเป็นๆเลยอ่ะ ว้าย เนาะ หน้าแหยง <laughs> ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีค่ะคุณผู้ฟัง อืม เดี๋ยวเข้าไปดูหน้านี้ หน้านี้มีอะไรบ้าง อันนี้ก็มีเรื่อง เรื่องทนายชื่อดังทนายตั้มนะคะ เออ ติด จี พี เอส รถ พ่อติดบุหรี่สูบมา สี่สิบ ปี ยอมเลิก อืม เปิดจุดกำเนิด ลูกจ้างเคว้งบริษัทผลิตรถดังเตรียมปลด อุ้ยเอาอีกแล้ว ปลดพนักงานอีกแล้ว สี่พัน ตำแหน่งอ่ะ โห แรงปลดพนักงาน สี่พัน ตำแหน่งเลยค่ะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น อืม พนักงานบริษัทญี่ปุ่นทนไม่ไหวเอาเสื้อเผาประท้วงหน้าโรงงานแล้ว อันนี้ก็เช่นกันนะคะ อืม ฮือฮาจุดแลนด์มาร์คใหม่จีน รูปปั้นหอยนางรมยักษ์สูงเจ็ดเมตร อืม ต่อมาต่อมา มาม่า มาม่าเผยคนไทย ติดกับดักรายจ่ายชี้ไม่ว่าเศรษฐกิจ ดีหรือไม่ ก็มาม่ายังขายดี <laughs> แน่นอน เศรษฐกิจดีหรือไม่ แต่อย่างไรมาม่าก็ยังขายดี เออ เจ้าหน้าที่ย้าย สิบเอ็ด ศพ มานี่อ่านไปแล้วเนาะ อืม แหม อันนี้ก็ หนุ่มต่างชาติหมดสติคารถ เดือดร้อนกู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือค่ะ อืม อ่ะ โอ้มองดูเวลาแล้วก็เหลือห้านาทีเนาะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอความสุขความโชคดี จงมีบังเกิดแด่คุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน นอนหลับฝันดีนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราพบกันค่ะ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ